สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคทเช่นเคยครับกับ channel เล็กๆของทอมแคทตกปลาสองพานะครับ วันนี้ พามาเฮ็ดอ่อมกบเด้พี่น้อง พอดีทอมได้กบมา กบตลาดนี่แหละกบเลี้ยงเนาะครับ ได้มาสองตัวสั่งให้เพิ่นสับให้ทีนี้มาเบิ่งขั้นตอนการอ่อมกันเลยครับว่าอ่อมแบบใดเฮ็ดกินแบบใดนะครับไปครับ ไปชมกันเลย ตอนแรกนะ อันนี้ของทอมจะทอดให้มันกรอบๆก่อนนะครับ เพราะว่า ทอมอ่อมแบบแห้งเนาะสิบ่ได้อ่อมแบบสดนะครับ ครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องกันดีกว่าครับ นี่ครับ สมุนไพรของเรานะครับ ก็จะมี ตะไคร้หั่นหยาบนะครับ หั่นฝอยหยาบแล้วก็มีพริกแดงนะครับ มีกระเทียมแล้วก็ หอมแดงครับ เสร็จแล้วเราโขลกนะครับท่านผู้ชมโขลกก่อนครับ เมื่อเราโขลกพริกแกงเสร็จแล้วมันจะได้ลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวรอกบของเรา เหลืองสักหน่อยนะครับก็เริ่มใกล้จะนี่แหละครับใกล้จะได้ที่แล้วครับ นี่ครับครัวบ้านๆนะครับ นี่ครับใกล้ได้ที่แล้วเดี๋ยวทอมตักขึ้นเลยครับ นี่นะครับ เขาออกมาแล้วนะครับ ใส่หม้อครับ เดี๋ยวเราตักพริกแกงเครื่องแกงของเรานะครับ ตักเครื่องแกงเราใส่ลงไปครับท่านผู้ชม ครัวบ้านๆนะครับ อาหารยามแลงครับ กลับจากขายของเนาะ ลูกเต้าก็สิหลายนิดนึง ใส่หลายๆครับ แล้วเราก็ปรุงเครื่องเหมือนเดิมครับปรุงเครื่องก่อนนะครับ เราจะปรุงรสนะครับท่านผู้ชม ผมจะใส่รสดีเข้าไปก่อนนะครับ รสดีครับผม ปรุงเครื่องก่อนนะครับ ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ เน้นปลาร้าหน่อยนะเพราะว่าทอมมักปลาร้า ใส่น้ำปลาครับ นี่ครับ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เข้าให้เข้ากันนะครับโอเค แล้วเราจะไปคั่วให้มันหอมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อมาเราก็ เอาเติมน้ำเข้าไปนะครับเพราะเราคั่วแล้วนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไปมันก็จะเป็นสีนี้นะครับ เพราะว่าทอมทอดมันเนาะ ทอมทอดให้มันแห้งจริงๆ ถ้ามีเวลาทอมก็จะย่างเอานะครับ แต่นี่บ่มีเวลา เดี๋ยวทอมจะอ่อมใส่ผักหอมบัวนะครับ นี่ครับผักหอมบัวใส่ใบ ยอดมะระแล้วก็ผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละครับผักชีลาวมีนิดนึงนะครับก็เหลืองๆแน่แล้วแหละ นะโอเค ลูกก็ฮ้องกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยลูกก็หิวข้าวอะครับ เดี๋ยวพอมันเดือดจักหน่อยนะครับ ชิมแล้วก็เอาผักลงได้เลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาผักลงไปนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค เอาผักเหี่ยวๆเหลืองๆของเรานี่ลงไปเลยครับ นี่ครับ เนาะ เป็นต้นสีกระดอกกระแดนี่นะ อันงามแน่บ่งามแน่ครับ เด็ดเอาครับ นี่นะครับ เป็นน้อยน้อย โอเค รอผักสุกเป็นอันว่าตักกินได้เลยครับ ผักเริ่มจะสุกแล้วครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ให้มันหอมนะครับ หอมเดือดจักหน่อยครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับพี่น้อง มันสิหอมข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วครับ ใส่หลายก็สิหอม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นข้าวคั่วที่เราตำเองสิดีที่สุดนะครับ อันนี้ทอมซื้อมาจากตลาดนะครับ บ่มีเวลาเฮ็ดดอก บ่มีเวลาตำดอกครับข้าวคั่ว โอเค คลุกเคล้าเข้ากันครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับเนี่ย เมนูนี้นะครับ ชิมเบิ่งครับ ถ้ามันแซ่บก็เอาเลย ปรุงตามใจชอบนะครับ โอเค สุกแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ทอมแหน่เด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ